ยังเอาไหนยังเอาไหนมา
เอา 80 ก็ได้ เอา 80 100
ราคาซ่าง 90 100
เออ เอาแยก 100 นึงเดียว
บ่อยู่
เอาบ่
แยก 100 พี่
ได้หลาย
เจ็ดเบิ่ง ตั้งเจ็ดเบิ่ง
เบิ่งทางมันก่อนนี่ เดี๋ยวจะมาเททางเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บั้งไฟเซียนจอดพี่น้อง ทางจอด ทางจอดบุตรครับผม จอด W บุตรแม่หลวง โคตร
เบาดี
เบาดีแล้วว่ะ
โอ้ย เบาก็ดีเลย
เอ้า ถ้าตามลุ้นตามเชียร์ครับ ช่างจอดบุตรครับผม
เดี๋ยวพี่เจ้าลงกันเหรอ
วันนี้ก็ อันนั้นก็ของพี่เซียนพี่เสดิร์ด <laughs> นี่ของพี่เสดิร์ด <laughs> อันนี้แม่นเซียนของเซียนโอริโอ <laughs> โอ้ แต่ละคนซื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คักเป็นคัก งาน รูปหล่อบ่เบิ่งเอาโลดนั่น โอริโอ ของแท้
เกียดแตกว่ะ กรอกกรอกกรอก อันกระเบิดบัดนี้ ยัง
ค่าเดียว
ขอค่าคลิปไม่ใช่เหรอ
อันนั้นของเซียน เซียนตัง
ไอ้เฮ็ดแนวไหนวะ เกียดมันเสียวะ
ผู้มาลินสิงห์ฝั่งซ้าย
พี่เด้พี่ พี่กาวหวานบ่
สิงห์ฝั่งซ้ายจูเนียร์ อันนี้ขนาดท่อเล็กครับผม ท่อใหญ่เพิ่นไปใส่บูมือนี่จักผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้ แต่ว่าท่อน้อยอยู่นี่แหละครับผม บ้านหนองซุ่ม ตำบลหนองห้างครับผม ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจพ่อใช้นำนะครับผม เอา อย่าลืมกดหัวสิงไข่ บ่ได้บ่กดให้กูรถยางหัวแท้ บ่ได้บ่กดซับสไครบ์ให้รถมันยางหัว <laughs> อันซุ่มลูกหลานอยู่นี่แหละครับผม เว้าหยอกกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าตามลุ้นตอนขึ้นฐานครับพี่น้องผมบัดนี้ บั้งแรกเป็นของสิงห์ฝั่งซ้ายจูเนียร์ครับพี่น้อง ตามลุ้นตามเชียร์ครับพี่น้อง นี่เจ้าของค่ายเพิ่น ราคาซ่าง
จับเวลาให้เด้อโอ้
ราคาซ่างมีบ่นี่
ราคาซ่างเท่าไหร่
40 50 ไป
40 50
เร็วๆ จอดไม่สิขึ้นเหรอ
เอา ตามลุ้นตามเชียร์พี่น้อง กำลังไป ไป สาม สอง หนึ่ง ไป
สวด
ไป
เกียดมันหลุด บ่ขึ้นล่ะ
ไป โอ้โห
ติดเรียบร้อย
ติด ถอดลงมา
แนมเบิ่งโบกครับเด้อ แนมเบิ่งโบกครับเด้อ เห็นแต่บัง นี่ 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 นี่โบกนี่
ได้โบกอ่ะ
โอ้ สุดยอด บั้งไฟโบกพี่น้อง ปวดเอ็นคอ
อันนี้ลำตัว เอ้ย นี่ลำตัว นี่ลำตัวนี่ แต่ว่าโบกอยู่ไสบุนี่
โบก สัตว์ก็ดัง
นี่โบก
บังต่อไปเป็นของเซียนจอดเบิกฟ้าพี่น้อง หนองสุ่ม FC
ผู้ใดจำเวลา
ถ้ารุ่นถ้าเชียร์เป็นบั้งไฟ บั้งไฟโบกขนาดใหญ่
มาหนึ่งใช่มาหนึ่งจับเวลา
หายังละบัดนี้
กรรมการจับเวลาเอง
ดีๆเลยกรรมการ
โอ้ย กรรมการกลางครับบ่โกง
อย่าพาดพิง อย่าพาดพิง
เอาไปกรรมการกูเนี่ย
เอาพร้อมเหรอ มือจับพร้อม
ศูนย์เวลาพร้อม คนพร้อม
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
ไอ้
สูงลงช้าๆ ได้ว่าหลายๆ สาม
สอง
เรียบร้อยครับ ต่อบ่แตก
กำลังควนหอมๆ พี่น้อง
มันสวยเด้อ เว้ยเด้อ
อย่าออกเลย อย่าออกเลย
อันตรายบั้งไฟบั้งนี้
เอาให้กูได้อันหนึ่ง
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าไปยืนใกล้
พ่อใหญ่ชาย แบกพ่อใหญ่ชายมาใส่ผมอยู่
โอ้ย ไปเอามันลงขี้ตม <laughs> โอ้ย <laughs> เวียดนามพี่น้อง โอ้ย บั้งไฟโบกระเบิด หางคาฐานคือเก่า หางคาฐานคือเก่า โอ้ย บัดได้แท้เจอ บัดได้ก็เจอแต่บั้งไฟระเบิด โอ้ย ผู้ใดขาดโจงโป้งใหม่ว่าบาด กลายเป็นเสียขาด อันนี้ละเสียขาด บัดมึงของแท้บ่บาดนี่ นี่แหละครับผม เสียขาดของแท้ บ่ขาดจังได๋ล่ะ ขี้มือมันใหม่เอามาหันไข่ทุกคนบ่เป็นหยัง
แม่งแตกตำรวจ
ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ